พี่พีคบอกหนูชอบส่ง reel พี่พีคก็ชอบส่ง reel เหมือนกัน อะไร แต่ว่าแบบพี่พีคพิมพ์ช้ามาก พี่พีคเป็นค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 นโตคนใหญ่คนแก่ <laughs> อยากเล่นอยากเล่น พี่พีคเป็นคนน่ารัก สงสารว่ารักพี่พีคคือเล่าก่อนตอนนั้นไปก็ไปทำงานกับพี่พีคไงก็ถ่ายถ่ายนี่แหละที่ลงไปแล้วทุกคนเห็น ก็แบบพี่พีคก็เป็นคนคิดชุดสีม่วงๆใช่ไหม ก็คุยกับพี่พีคก็แค่แบบ ก็หนูนั่งอยู่กับ เอ อาร์ ใช่ไหม แต่ว่าพี่พีคก็อยู่ด้วยเพราะว่าพี่พีคไม่มีเพื่อน หนูก็เออนั่งแล้วก็เห็นพี่เขาแบบนั่ง เล่นโทรศัพท์ก็ดูเศร้าๆ ไม่มีคนคุยด้วย อยากเล่น ไม่ก็นั่งนั่งแบบเล่นโทรศัพท์ไง แล้วหนูก็แบบว่า เออชวนคุยแบบว่าเป็นคนชอบสานสัมพันธ์ ก็เลยชวนคุยว่าแบบเออไหนพี่พูดอะไรหน่อยสิแล้วพี่เขาบอกอ่าคือพี่เขาก็เออไหนพูดอะไรดีหนูก็พูดอะไรก็ได้สักพักหนูก็เดี๋ยวพูดเองแล้วกันไหนๆพี่พีคไม่มีเรื่องพูดแต่หนูพูดเองก็พูดยาวมากวันนั้นพูดเยอะมากที่สุดในโลกแล้วก็วันเดียวสนิทกันเลยแล้วจากนั้นก็เพราะว่าหนูอยากสนิทหนูไม่รู้พี่พีคคิดว่าสนิทไหมแต่หนูสนิทละโอเคจบ นั่นแหละทุกคนแล้วหนูก็ ก็ก็นั่นแหละก็คุยกับพี่พี่พีคแบบว่าให้หนูชวนคุยหนูเจอเขา วัน เจอเจอมากกว่าหนึ่งวันไงแล้วก็เจอเสร็จแล้วพี่พีคก็บอกไหนชวนคุยหน่อยแต่ว่ามันวันนั้นหนูพูดไปหมดเปลือกแล้วแบบไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ช่วงนี้มีไม้พิณมีโมเมนต์ไหมหัวเรือใหญ่ เออเขินมาก แต่ว่ามันเล่าไม่ได้แต่ว่าก็คือนั่นแหละคือตัวติดกันมาก นั่งดูนอนนั่งดูการ์ตูนทำอะไรก็ต้องอยู่ข้างกันเดินไปไหนก็เดินคู่กันทำอะไรก็อยู่ด้วยกันห่มผ้าก็นอนห่มผ้าดูการ์ตูนด้วยกันอืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจได้คุยกันทุกวันเลยเมื่อวานเก็บซ้อมก็พี่แพรก็ไหนเก็บถ่ายรูปซี่ส่งให้โมเน่นี่อย่างเงี้ยเลย อย่างเงี้ยหลายรอบแล้วเก็บไหนถ่ายรูปซี่ส่งให้โมเน่ต้องต้องอย่างนี้เลยส่งให้โมเน่เนาะอืมเข้าใจเข้าใจก็อย่างนี้แหละโลกของเรามีกันอยู่สองคนไม่โลกของเขามีกันอยู่สองคน ไหนว่าพูดไม่ได้ก็มันแบบลึกซึ้งกว่านี้ไงทุกคน มันลึกซึ้งได้อีกแต่ว่ามันพูดไม่ได้ไงทุกคนเข้าใจไหม เข้าใจไหม เอาเว้ยโอเคโอเคเลิศเลิศเลิศนอนนอนนอมีความมีความกลมกล่อม ผมชอบผมชิปอันนี้คู่จริงอืม ทำไมต้องส่งให้โมเน่ก็ไม่เข้าใจตั้งแต่เข้า บี เอ็น เค มาเนี่ยยังไม่เคยพี่แพรพูดเลยว่า ส่งให้พี่พีคส่งให้พี่ เอ อาร์ ส่งให้แม่ยังไม่เคยได้ยินแต่คำว่าส่งให้โมเน่อืมอืมเข้าใจเข้าใจตอนเจอบายใครชวนใครคุยก่อน ถ้าถ้าแบบในในแชทอะคือคือหนูรู้จักบายอยู่แล้วใช่ไหมก็แบบเคยคุยกันแบบแบบผ่านๆกับเพื่อนๆแบบคุยผ่านเพื่อนเนี่ยเคยอยู่แล้วแล้วเราจากนั้นแบบตอนติด บี เอ็น เค หนูก็ทักเป็นคนทักไปคุยกับบายเพราะว่าแบบมันเป็นเรื่องที่แบบบอกคนข้างนอกไม่ได้ใช่ไหมแบบแบบไม่สามารถแบบคุยผ่านได้เพราะไม่งั้นแบบเออเรื่องข้างในมันจะหลุดใช่ไหมก็เลยหนูก็ทักไปคุยกับบายก่อนแต่ว่าตอนอยู่ตอนที่ออดิชั่นไม่รู้นึกไม่ออกก็คุยกันในแชทแล้วจากนั้นบายก็เดินมานั่งด้วยเพราะว่าบายก็เหงาหนูก็เหงา
Wow.
แต่ว่าออดิชั่นคนละรอบแล้วจากนั้นก็แบบเหงาหนูก็ไป make friend คนอื่นทุกคนรู้ไหมว่าตอนออดิชั่นหนูมีคนที่หนู make friend ด้วยแล้วหนูแบบชอบมากแล้วก็ติด candidate ด้วยกันแต่ว่าพี่เขาแบบไม่เซ็นสัญญาซึ่งหนูเสียใจมากแล้วหนูก็ไม่รู้หนูรักพี่คนนี้มากตอนนั้น <laughs> เพราะว่าพี่เขามาคุยกับหนูแบบหนูเหงาหนูตอนนั้นหนู make friend คนไม่เก่งแบบอืมหนูไม่รู้ว่าแบบเออทุกคนแบบแต่ละคนเป็นยังไงไงแบบอืมเหงาอะเพราะว่าแบบก็โดนเก็บโทรศัพท์ไงคือหนูยังเขียนแบบหนูหนูแบบว่าเขียนไว้ด้วยนะว่าแบบว่าตอนออดิชั่นหนูเขียนไว้อยู่ในโน้ตอยู่เลยแบบตะกี้เพิ่งเปิดดูแบบเขียนว่าแบบเออไปออดิชั่นเป็นยังไงบ้างแบบเป็นเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าแบบไม่ถ้าไม่ติดก็ถ้าไม่ติดก็อยากแบบถ้าไม่ติดก็ไม่ไม่ไม่อยากลืมแบบ moment ที่ที่แบบว่าเคยไปออ get ไหมแบบอธิบายไม่ถูกแบบว่าชอบชอบมากแบบตอนไปออแบบมันเป็นครั้งแรกที่หนูไปออใช่ป่ะแบบออค่าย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 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นครั้งแรกที่ออเพราะว่าก็เพิ่งโต <laughs> ก็แบบเพิ่งโตแบบไม่รู้อะตอนตอนหนูออหนูสิบสามไหมเอ๊ะไม่ใช่ดิไม่รู้อะหนูเพิ่งเพิ่งสิบสี่หรือว่าสิบสามอยู่แล้วก็เพิ่งมาสิบสี่ตอนเปิดตัวไม่รู้อ๋อแม่แม่สิสิบสี่แล้วใช่ไหมเออเพิ่งสิบสี่แล้วก็แบบเพิ่งเพิ่งจะเริ่มมาออกเพราะว่าปกติใช้ชีวิตแบบเป็นเนิร์ด <laughs> เป็นเนิร์ดอยู่โรงเรียนแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบเจอสิ่งที่ชอบก็เลยลองมาส่งออดิชั่นดูแบบรู้สึกเขาเรียกอะไรเจอสิ่งที่ชอบตอนแบบตอนโตขึ้นไงแบบพอได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างตอนโตขึ้นก็รู้สึกว่าชอบเต้นเต้นแบบเต้นบนเวทีแบบชอบเต้นบนเวทีกับเพื่อนใช่แล้วแบบตอนนั้นชอบมากแบบแบบว่าพูดกับแบบทางกรรมการแล้วก็พูดกับที่บ้านแล้วก็แบบพูดแบบเออพูดกับแบบพี่ๆที่บ้านด้วยว่าแบบเคยตอนตอนแบบรอบแรกอะบอกว่าถ้าไม่ติดอะก็ก็ยังอยากไปออดิชั่นรุ่นเจ็ดอีกแบบบอกกรรมการเหมือนกันแบบกรรมการก็ถามว่าแบบถ้าไม่ติดจะออกอีกไหมหนูบอกว่าหนูจะออกเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูชอบแต่ตอนนั้นหนูตอบแบบติดตลกว่าหนูยังไม่แก่ แต่ว่าหนูชอบจริงๆแบบว่าถ้าถ้าไม่ติดก็อยากมาอีกแบบ มามันสนุกมากแบบมา make friend กับเพื่อนๆมาแบบคือมันมาทำอะไรที่แบบว่า มัน unlock หลายๆอย่างมากๆการเข้ามา บี เอ็น เค ก็แบบรู้สึกว่ามัน unlock หลายๆ หลายๆอย่างจริงๆแบบมันได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นที่แบบว่าหนูไม่ได้ตอนที่หนูแบบไม่ได้เข้ามาอยู่ บี เอ็น เค หรือแค่คือแค่ยื่นไปสมัครมาหนูก็รู้สึกว่ามันแบบเออแบบแปลกไหม ใช่ใช่แบบคืออย่างที่ทุกคนรู้หนูชอบทำทุกอย่างหนูชอบลองทุกอย่างหนูแบบชอบลองเพราะฉะนั้นหนูก็ ลองส่งไปสมัครมา แล้วก็ มาเป็นเกส บี เอ็น เค ถึงทุกวันนี้ไง ก็รู้สึกว่าอยากอยากใช้ชีวิตให้คุ้มๆไงทุกคนสนิทกันก่อนเข้าวงด้วยกบมสามดีใจที่อยู่ด้วยกันใช่ไหมคือเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากจริงๆแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ มันทำให้แบบพอมีความสัมพันธ์แบบนั้นมันทำให้รู้สึกว่า ถ้าไม่ติดจะรู้สึกเสียดายมากคือตอนแรกคิดว่าถ้าไม่ติดอะก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแบบก็รู้สึกว่ามารุ่นเจ็ดได้แล้วก็แบบว่าเออก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่หนูสมัครทุกคน get ไหมแบบมันก็แค่ครั้งแรกแบบมันก็ไม่ใช่ว่าแบบครั้งสุดท้ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่แบบพอมีความสัมพันธ์กับกบมสามใช่ไหมมันทำให้แบบตอนนั้นหนูรู้สึกว่ายังไงหนูอยากติดมากหนูอยากติดรุ่นหกมากคือตอนนั้นคือใช่ทุกคนหนูลืมแบบไม่เคยเล่าเลยว่าแบบ คือจริงๆหนูแบบแบบเป็นคนแบบ แต่แบบพูดกับตัวเองแล้วก็แบบพูดกับแม่ตลอดว่าแบบเออหนูไม่คาดหวังแบบถ้าไม่ติดก็ไม่ได้เป็นอะไรแบบ เออไม่ไม่จะไม่จะไม่รู้สึกเสียใจเพราะว่ารู้สึกไม่ไม่อยากไม่อยากเสียใจเพราะว่ารู้สึกเป็นคน ไม่ชอบไม่ชอบตัวเองตอนเสียใจแล้วแบบพอมีความสัมพันธ์กับกบมสามมันทำให้แบบ หนูอยากติดมากๆแล้วหนูก็คาดหวังอยากให้ติดมากๆแล้วหนูก็ทำเต็มที่มากๆหนูแบบเออ unlock ทุกอย่างจริงๆทุกคนคือ คือจริงๆแบบหนูมีปมหลายเรื่องมาก เรื่องแบบ ความมั่นใจอะไรอย่างงี้ซึ่ง พอพอเข้ามา บี เอ็น เค แบบพอมีความสัมพันธ์กับกบมสามมันก็ทำให้หนูอยากติดมากแล้วหนูก็แบบพยายาม พยายามแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพยายามแบบ unlock ทุกอย่างที่หนูแบบรู้สึกไม่มั่นใจหนูพยายามแบบใส่ความมั่นใจมากที่สุดตอนออดิชั่นมากแล้วหนูก็พยายามเต็มที่มากๆแล้วก็ติดไงโอเคก็ดีค่ะ ก็คือรอบแรกที่หนูแบบไปออต่อหน้ากรรมการแบบรอบแรกที่ไม่ใช่แบบ final อะหนูคิดว่าหนูจะไม่ติดด้วยซ้ำ แบบหนูไม่คิดเลยว่าตัวเองจะติดแบบสักเปอร์เซ็นต์ไม่มีเลยเพราะว่า เอาจริงรอบรอบต่อหน้ากรรมการคนเก่งแบบที่สวยๆเก่งเก่งเก่งเยอะมากแบบอึ้งอะ เยอะจนอึ้งอะแบบ แต่ว่าแบบรู้สึกตัวเองไม่ได้ทำได้ดีขนาดนั้นใช่ แบบตื่นเต้นหนูเกรงมากหน้าหนูเกรงแบบ หนูยิ้มซะแยะ <laughs> ไม่รู้หนูหนูไม่รู้หนูทำหน้ายังไงแต่ว่าหนูเกรงมากแล้วหนูก็แบบตลก หนูไม่รู้ หนูตลกแล้วหนูก็แบบเสียงสั่นทุกคนรู้ไหมว่าตอนแคนดิเดตอีกคนหนึ่งที่หนูสนิทแบบนอกจากกบมสามคือใครคือพี่เกรซี่หนูตัวติดกับพี่เกรซี่มา กที่สุดในโลก แล้วก็คิดว่าพี่เกรซี่ติดแน่นอนเพราะว่าร้องเพลงเพราะมาก แล้วก็พี่แบบโอ้โหเก่งจัดอะแต่ละคนอะตอนแรกที่คิดว่าจะติดพี่เกรซี่คิดว่าจะติด ไม่ตอนนั้นอะที่คิดไว้ที่จะติดแน่นอน ไม่รวมกบมสามเพราะว่า เพราะว่าหนูไม่รู้หนูหนูรักกบมสามแบบกบมสามจริงหนูว่าคือหนูว่ากบมสามติดทุกคนอยู่แล้วแน่นอน เอ้ยตอนนั้นเก็งใครไว้ว่าจะติดโอเคหนึ่งเมลสองบลาย ก็กบมาสามทั้งหมดมิ้นด้วยมิ้นมิ้นแบบไม่ตอนแรกไม่สนิทกับมิลินเลย แล้วก็ไม่ไม่ไม่เคยอยู่กลุ่มเดียวกันแบบร้องเพลงก็ไม่เคยได้ยินมิลินร้องเพลงจนมา final อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบคนเอาแรก ๆ เลยที่เห็นแล้วแบบฟันธงว่าติดอ่ะ คือบลายแล้วเพราะว่าบลายเก่ง แบบเห็นตั้งแต่ที่โรงเรียนแล้วว่าเก่ง แล้วก็มิ้นมิ้นร้องเพลงเพราะมากแบบเกิดมาชอบเสียงมิ้นมาก แล้วก็เมลเมลเต้นเก่งก็เลยชอบ ไม่แบบเห็นที่เต้น Rumor อะไรเงี้ย แบบรู้สึกว่าเมลเป็นคนแบบ เป็นเป็นคนที่แบบ character ที่แบบหนูชอบนะแบบ ถ้าถ้าหนูอยู่เป็นคนแบบเป็นเป็นแฟนคลับแบบยังเป็นร่างแบบแฟนคลับอยู่ใช่ไหมคนที่หนูจะชอบคือเมลกับรู้สึกว่าเมลกับบายเป็น type ที่รุ่นอย่างหนูน่าจะชอบนะ ใช่แล้วก็ก็เลยฟันธงว่าสองคนนี้ติดแน่นอน แล้วก็มิ้นหนูดูจากที่มิ้นแบบว่าร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็มิ้นดูชำนาญแล้วก็ดูนิ่งมากเพราะว่าแบบมิ้นเคยออนหลายรุ่นไงก็เลยคิดว่ามิ้นติดแน่นอน แล้วก็มิลินแบบมาคิดว่าติดตอนตอน final เพราะว่าเพิ่งเคยได้ยินมิลินร้องเพลงครั้งแรกเพราะมิลินแบบ แบบไว้ให้มิลินเล่าเองว่าแบบมิลิน final ออดิชั่นออดิชั่นยังไงบ้าง แต่ว่ามีเสน่ห์มากแล้วก็เก่งแล้วก็แบบไม่ค่อยเหมือนใคร แล้วก็พี่แพรวสวยมาก ก็คิดว่าติด พี่ลูกศรก็มีมาตรความเป็นแบบผู้นำสูงมากก็เลยคิดว่าติด แล้วก็พี่เกลซี่ก็คิดว่าติด พี่กาหลิวก็คิดว่าติด เพราะว่าเก่งมาก แต่ว่า อืม ก็อาจจะมีเหตุผลหลาย ๆ อย่าง ใช่ทุกคน แล้วก็ใครอีกอะพี่อิงชา พี่อิงชาคิดว่าพี่อิงชาติดเพราะว่าน่ารักมาก เล่นอูคูเลเล่ เล่นดนตรีได้ร้องเพลงเพราะ แล้วก็แบบมีเสน่ห์มาก แล้วก็แบบมีความแบบน่ารักมากจริง ๆ ใช่ใช่ใช่ทุกคน อืมสาว วาย ทู เค จริง สาว วาย ทู เค ที่เป็นบายแล้ว พอเป็นบายแล้วมันรอดแต่ว่าพอเป็นคนอื่นทำแล้วแบบ ก็อาจจะรอดที่ไม่ใช่หนูอะ